ทุกคนครับตอนนี้นะครับผมอยู่เส้นถนนวชิรปราการนะครับอยู่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนี่เองนะครับผม และตอนนี้นะครับผมจะมาพาทุกคนมาชิมร้านลุงกุ้งหอยทอดผัดไทยนะครับซึ่งเขาล่ำลือว่ามีความอร่อยมากนะครับ อยู่ปากซอยท้ายบ้านนะครับหรือเรียกว่าสะพานหนึ่งหรือเรียกอีกชื่อว่าซอยราชวิถีนะครับนี่นะครับ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมมาอยู่กับลุงกุ้ง ตอนนี้ลุงกุ้งกำลังทำผัดไทยให้ผมกินนะครับแต่ส่วนหอยทอดนี่เสียดายครับหมดแล้วครับไม่เป็นไรครับผมรีวิวผัดไทยอย่างเดียวก็ได้ครับ อันนี้คือลุงกุ้งนะครับลุงกุ้งครับยิ้มหน่อยครับ อาขายอยู่ตรงนี้มานานยังครับ
60 ปี
60 ปีโอ้ถึงเป็นระดับตำนานแล้วนะครับเนี่ย อ๋ออันนี้คือเต้าหู้ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อเต้าหู้ โอเคครับ ลุงถ่ายไปเลยครับลุงทำไปเลยครับ อ๋อลุงกุ้งขายมา60 ปีเลย
ครับ
โอ้นานมากเลยนะครับ มาขายแต่ตอนอายุเท่าไหร่ครับ
มาแทนแม่ประมาณ20 กว่าปีแล้ว
20 กว่าปีโอ้สุดยอดเลยครับ
ครับ
โอ้ หวานคุกเลยครับ โอเคครับ อ๋อนี่คือเสร็จแล้วนะครับ
ได้แล้วครับ
อ๋อโหดูเลยทันใจดีครับ เทใส่จานแล้วครับ โอเคครับ ไหนเดี๋ยวชูผมหน่อยฮะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยครับ โอเคครับทุกคนครับแล้วผมได้ผัดไทยมาแล้วนะครับในส่วนหอยทอดนี่ต้องเสียใจนะครับผมพลาดไปแล้วครับแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวยังเหลือผัดไทยนะครับเดี๋ยวลองมาชิมว่าผัดไทยของลุงกุ้งจะอร่อยแค่ไหนนะครับทุกคนแต่ก่อนอื่นนะครับผมขอปรุงเครื่องก่อนนะครับ นี่ครับ สิ่งแรกที่ของจังหวัดชลบุรีที่มีคือซอสพริกโกศลนะครับนี่คือซอสพริกประจำจังหวัดของชลบุรีเลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะหยอดๆนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเยอะไว้นะโอ้โห
โอเคครับอันนี้คือรูใหญ่นะครับ <laughs> อันนี้หยอดมากหยอดน้อยแล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ขอบอกว่าผัดไทยของจังหวัดชลบุรีนะครับหรือหอยทอดนะครับมันต้องคู่กับพริกโกศลเท่านั้นนะครับทุกคนโอเคแต่ผมหยอดน้ำปลาหน่อยนะครับ อันนี้เค็มมากเค็มน้อยอยู่กับคนชอบนะครับ
ใส่กุ้งอร่อยไม่ใส่กุ้งอ่ะ ใส่กุ้งอร่อยไม่ใส่กุ้ง
ครับน้ำตาลหน่อยนะครับน้ำตาล โอเคครับแล้วแต่คนชอบมาความหวานนะครับ โอเคนะครับ ผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองชิมคำแรกเลยครับว่า ผัดไทยของลุงกุ้งจะอร่อยแค่ไหนครับทุกคน นี่ครับเดี๋ยวผมขอคลุกก่อนนะครับ โอ้น่ากินมากเลยครับทุกคนนี่ครับ ผัดไทยของลุงกุ้งของเขาจะเส้นใหญ่นะครับทุกคน โอเคนะครับคำแรกเลยครับคำโตเลยนะครับ นี่ครับคำโตครับทุกคน
รถนะครับ รถนะ
มีความนัวครับ คือจริงๆอ่ะ ในความรู้สึกผมนะถ้าเกิดก่อนนี้ยังไม่เติมเครื่องอ่ะ ลุงรสชาติของลุงก็น่าจะรสชาติของผัดไทยจานนี้ก็น่าจะมีรสชาติกลมกล่อมอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวรออีกทีนะครับทุกคน นี่ครับคำโตแล้วทุกคน ผัดไทยของลุงกุ้งครับมีความกลมกล่อม แล้วก็มีความนัวครับของรสชาติอยู่แล้วนะครับ แล้วบวกกับน้ำพริกโกสนนะครับ มันเข้ากันได้ดีมากเลยครับ เนี้ย นี่ครับกุ้งครับ ก็ใช้ได้นะครับผัดไทยลุงกุ้ง ผัดไทยลุงกุ้งร้านนี้นะครับเขามีฝ่า ผัดไทยของลุงกุ้งร้านนี้นะครับมีมานานกว่า60 ปีนะครับทุกคนถือว่ายาวนานมาก รสชาติจัดจ้านมากนะครับทุกคน มีความกลมกล่อมมาก อร่อยมากฮะ ใช้ได้ครับ ก็อร่อยฮะอร่อยแบบ กลมกล่อมนะครับ หมดจานเลยครับทุกคน ก็คือว่า ไข่ทอดผัดไทยสไตล์แบบนี้นะครับ ถือว่าแบบต้องมาที่นี่นะครับอยู่ถนนวชิรปราการนะครับจังหวัดชลบุรีอำเภอเมืองนะครับ หาไม่ยากนะครับทุกคน โอ้ ซอยจะคับแคบไปหน่อยนะทุกคน ต้องคอยหลบรถอะ โอเคนะครับทุกคนเยี่ยมครับ